เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหิ้งเอ้ารู้ไหม เสร็จแล้วหิ้ง ดู ได้เบาๆ กะกะ เต็มอีกแหละเต็มอีกแหละของเยอะเอานุ่นออกก็ได้นุ่นกะกะ หิ้งมาแล้ว มาแล้ว คุณทำก็ต้องเก่งน้ำปี้นะ โอ้ยต้อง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 ช่วยไหม
ไม่ลอง
ต้อง
มี
เรื่อง
มีค่า
รู้เหลืองรู้เหลือง
มีค่ารับ
คนเพชรลีบอกว่ารู้เหลือง อ๋อมีไอ้นั่นเลย ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรอ่ะ มีไอ้นั่นมีนี่เลย เออไปวางเอาวางไม่ได้เว้ยหางปัก หางปัก
อะไรครับ
สามชั้นเขาก่อนสองชั้นแคบไป อันนี้สามชั้น
มานี่
มีพวกเก่งนี่เอง
ก็
อุ้ย ที่แรกที่แรกอืมที่แรกว่าจะไม่เอาแล้วนะที่ไม่เอาไม่ใช่หรอกเป็นแม่เป็นแม่ซื้อเขาอยู่ตอนนั้นน่ะ <laughs> เป็นแม่ซื้ออยู่ ไปทำมาแม่ซื้อซะเลย ใช่ไหมเอง ใช่ไหม ที่แรกจะไม่เอาหรอกนะ เองอ่ะ เป็นแม่ซื้อเป็นแม่ซื้ออยู่ เป็นแม่ซื้อให้เพื่อนอยู่ แม่ซื้อแม่ชักยาใช่ไชยลิเป็นแม่ซื้อใช่ หัวพันหลัก อุ้ย อุ้ยเอาไม่รู้จะจิ้มตรงไหนไม่รู้จะจิ้มตรงไหน อืม เดี๋ยวถ่ายหน้าเดี๋ยวหน้าหน้าช่างขี้เลแก
รอใจห้าโอเค
<laughs> เด็ดเด็ด ปากมันส้วมเลย ชอบคำเนี้ยชอบจริงๆ ทักปักนะเป็นเลยใช่ไหม ได้สองทีแล้วก็ ทำไมแล้ววางนั้นแหละ
เดี๋ยวก็ประกอบอีก
วางตรงนั้นแหละ ไม่แค่นะ
ไม่ได้ประกอบ
ถ่ายเก้าอี้ก็ได้เอ้ยถ่ายอันนี้ก็ได้ ประกอบอีกต้องประกอบอีกชั่วโมงอีก
ชั่วโมง พกมา
ก็ตอดพุกพุกนี่พุกพุก ตอกพุกไปก่อน พุก ตัวนอนพุกหรือตัวนอนเองพุกเหรอ
หก
พุก พุก พุกไม่ใช่พุก โคกโคกโคก
ตัวอยู่ไหน อยู่นอกมั้ง
ก็มีสามมีวางตรงนี้สามตัว ดินโซ่อะมาตื้อมาไว้มั่งเพราะหน้าก็หาควักไปหมดสมัยนี้เด็กนักเรียนเขาไม่ใช้ดินโซ่ก็เลย เอาดูจนเสร็จดูจนเสร็จถ่ายจนเสร็จนะไม่ถ่ายไม่ละ <laughs> ไม่ถ่ายไม่ละเจอยัง ระวังหา ตัดไม่เป็นด้วยคลิปอะตัดคลิปไม่เป็นโอ้ตอกกันนี่ไว้ ตอกตัวตัวรับ ตัวรับน้ำหนักตอกตัวรับน้ำหนักไว้ เอาของใจต้องเอาแค่นี้เหรอมั้งเนี่ย
อืม
เอาต้องเอาแค่นี้เหรอมั้งเจอไหม เจอไปเอง
ไปเหี้ยไหนนี่
อ่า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 
ไปไหนเนี่ย
พวกคุณนี่ปากปากหน้าจับเอามีดเอามีด มีดกรีดให้มันกว้างกว่าเก่าจะได้ดามไม่ได้ ถูกคำ ปากให้ไปด่า จะไม่ให้ไปด่าในในใน ยูทูบ เจ็บ ปากจัดไปเนี่ย ไม่ได้เลยแล้วเนี่ย ใช้ได้เลยละได้ตัวเลยละเขาอะ ไหน อืม เห็นเงียบเงียบก็ฟาดเรียบนะคะอ่าเห็นเงียบเงียบก็ฟาดเรียบเนี้ยเดี๋ยวนี้
สัตว์
เอา
ทาง
เอาเอา หัวอย่างนัง ทีที่ครึ่งแล้วนะ ทีที่ครึ่งแล้วนะเองประกอบ ถ่ายจบแล้วไม่รู้ถ่ายจบแล้วอุ้ยเมื่อยแขน คนไทยก็เมื่อยแขนละ อืม สวยงาม สวยงาม สวยงามโอ้ย
เฮ้ย
พอแล้วนะจะแข็งไว้ไว้
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้อะไรใส่นี่อีติงหลังอีนั่นน่าจะหยุดนี่สองตัว
ตกเยอะหรอกโอ้โหขึ้นไปเยอะยังไม่อยากลดเลย
อย่ามาพูด
พูดตรง
ข้างล่างมันหยุดเหรอ
ล่างไม่ต้องหรอก ขึ้นไปยืนยังไม่อยากจะลุกไปไม่ได้ว่าพูดตรง
โอ้ยมันกดมันคูนะวังมันคูมันตรง
เรื่องจริง
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ไหนวะ
ไม่รู้ ต่อรู้ไว้แล้วไอ้ที่จิ้มเมื่อกี้นี่ ที่น้ำเมื่อกี้นี่ก็ใส่พุกไป
โอเคเรียบร้อย
แหละลอยนะก็ไปแหละงั้นนะไปแล้วไปแล้วจ้าหกนาทีแล้วไปแล้วสวัสดีจ้าฮะ